สวัสดีครับ วันนี้มีดอก Morning Glory มาให้ชมกันนะครับ นี่ครับ Morning Glory นี่มีอยู่หลายพันนะครับ แต่ว่าวันนี้วันศุกร์สีฟ้าเราก็มาให้ดู Morning Glory ดอกสีฟ้านะครับนี่ฮะ ชนิดที่อยากจะให้ดูนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ Morning Glory เนี่ยส่วนมากมันก็คือพวกผักบุ้งนะครับ ชนิดนี้ กับชนิดนี้ เป็นชนิดเดียวกันนะครับนี่ฮะ แต่ดอกมีความหลากหลายต่างกัน นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่งนะครับนี่ฮะ ทั้งหมดนี้เป็นชนิดเดียวกันนะครับย้อนกลับมาดูข้างบนนี้อีกหน่อยนะครับนี่พวกนี้ก็ พวกเดียวกันทั้งนั้นนะครับ ชนิดนี้ไม่ค่อยติดพันธุ์หมายถึงว่าไม่ค่อยติด เมล็ดนะครับ เราจะต้องช่วยผสมพันธุ์ก็เอา พู่กันนะครับมาผสมนะครับ จะให้ดูอันนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเริ่ม ติดฝักหรือว่าติดเมล็ดแล้วครับ ก็ย้อนกลับไปดูข้างหลังอีกนิดนึงนะครับ จะมีอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ดอกแตกต่างกันนะครับ แต่ก็ยังเป็นสีฟ้านะฮะนี่ฮะ ชนิดนี้ดอกใหญ่กว่านะครับ มีลายขาวนะครับ นี่ก็อันนี้ก็ติดเมล็ดง่ายไม่ต้องช่วยผสมพันธุ์นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับนี่ Morning Glory นี่ปลูกง่ายนะครับ มีเมล็ด ติดเอาไว้สำหรับงวดหน้า เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะปลูก Morning Glory นะครับ ก็สามารถจะเก็บเมล็ดจากรุ่นหนึ่งไปปลูกอีกรุ่นหนึ่งได้ แต่ที่สำคัญคือ Morning Glory เป็นดอกไม้ของคนที่ตื่นเช้า ใครตื่นสายก็ไม่ทัน Morning Glory นะครับ